สอง ภูเขาไฟปะทุ มีสาเหตุและสภาพปัญหามาจากอะไร และมันส่งผลกระทบอย่างไร และเรามีแนวทางการป้องกันแก้ไขมันอย่างไร Let's go ไปกันเลย ภูเขาไฟปะทุคือ การแทรกดันของแมกมา ไอน้ำ และแก๊ส ที่สะสมอยู่ภายใต้เปลือกโลก ขึ้นมาตามปล่องภูเขาไฟ และรอยแตกสู่พื้นผิวเปลือกโลก ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ สูญเสียชีวิต และความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมในบริเวณที่เกิด ประเภทของภูเขาไฟปะทุ จำแนกตามลำดับความรุนแรงของการปะทุได้ดังนี้ หนึ่ง ภูเขาไฟปะทุแบบพลีเนียน เป็นการปะทุที่รุนแรงที่สุด แก๊ส ไอน้ำ และเศษชิ้นส่วนต่างๆ ถูกดันขึ้นสูงถึง ห้าถึงหกสิบ กิโลเมตร ความรุนแรงของการปะทุอาจทำให้โครงสร้างของกรวยภูเขาไฟสลับชั้นแตกกระจายออกมา และมีลักษณะการปะทุออกมาทางผนังของภูเขาไฟ มีการทำลายผนังในปล่อง และมีเศษชิ้นส่วนของลาวาที่แข็งตัวเหลวเกิดขึ้นได้เป็นปกติ สอง ภูเขาไฟปะทุแบบวอลเคเนียน เป็นการปะทุที่รุนแรงในระยะเวลาสั้นๆ มีการปล่อยแก๊สและลาวาออกมาเป็นระยะ สะสมปิดทับปากปล่องภูเขาไฟ จนกระทั่งมีความดันเพียงพอที่จะทำให้ก๊าซและลาวาที่ปิดทับอยู่ ถูกดันตัวกระจัดกระจายออกมาโดยการปะทุอย่างรุนแรง การปะทุที่รุนแรงนี้จะทำให้เถ้าธุลีและเศษหินกระเด็นออกไปด้วยความเร็วสูงกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตรต่อนาที ทำให้เกิดหมอกควันคล้ายดอกเห็ดในบรรยากาศ สาม ภูเขาไฟปะทุแบบสตรอมโบเลียน เป็นการปะทุที่รุนแรงปานกลาง มีการปะทุของลาวาเหลวออกมาจากปากปล่อง ทำให้เศษหินทับถมอยู่ที่ปากปล่อง การปะทุเกิดขึ้นในเวลาสั้นๆ อาจทำให้ลาวาพวยพุ่งในอากาศสูงหลายร้อยเมตรก่อนตกลงมา ทำให้มีเถ้าธุลีและเศษหินกระจัดกระจาย มีลาวาไหลหลากปานกลาง สี่ ภูเขาไฟปะทุแบบฮาวายเอียน เป็นการปะทุที่รุนแรงน้อยที่สุด มีการพ่นลาวาร้อนขึ้นเป็นลำอย่างสม่ำเสมอคล้ายธารลาวา หรือน้ำพุลาวา การเกิดภูเขาไฟปะทุมีสาเหตุสำคัญสองประการดังนี้ หนึ่ง เกิดจากการเคลื่อนที่ของแมกมาขึ้นมาตามปล่องภูเขาไฟหรือรอยแตก เช่น ภูเขาไฟกราตาตัว ประเทศอินโดนีเซีย สอง เกิดจากการจุดร้อนนอกรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลก ใต้แผ่นเปลือกโลกมีจุดร้อนที่มีแมกมาร้อนจัด พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาเหนือผิวโลก เช่น บริเวณกลางแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกที่มีจุดร้อนที่หมู่เกาะฮาวาย ภัยต่างๆที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟที่รุนแรงส่งผลกระทบดังนี้ หนึ่ง ภัยจากแก๊สที่ปะทุออกมา เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไฮโดรเจนเฮไลด์ หากสัมผัสหรือสูดดมเข้าไปจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สอง ภัยจากเทปลาที่ปะทุขึ้นไปในอากาศ เช่น เถ้าภูเขาไฟ กรวดภูเขาไฟ บอมภูเขาไฟ หากตกลงมาอยู่บนพื้นที่ลาดชัน เมื่อมีฝนตกหนักอาจทำให้เกิดการถล่มเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สาม ภัยจากลาวาหลาก หากลาวาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว มนุษย์อพยพไม่ทัน จะเกิดความสูญเสียถึงชีวิต และหากลาวาเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ก็อาจไหลไปทำลายสิ่งก่อสร้างหรือบ้านเรือนพังเสียหายได้ สี่ ภัยจากลาฮา เกิดจากฝุ่นหรือเถ้าธุลีภูเขาไฟ ที่กองทับถมกันอยู่ด้านข้างภูเขาไฟ ที่รวมตัวกับน้ำฝนหรือหิมะละลายกลายเป็นโคลนไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่าง ทับถมบ้านเรือนและพื้นที่ต่างๆ ห้า ภัยจากแผ่นดินถล่ม การปะทุที่รุนแรงทำให้หินและดินด้านข้างภูเขาไฟพังทลายและถล่มลงมาตามทางลาดของภูเขา จากแผนที่แสดงการกระจายของภูเขาไฟมีพลังของโลก พบว่าภูเขาไฟมีพลังกระจายอยู่ทั่วโลกนับพันลูก และกระจายตัวหนาแน่นตามแนวการชนกันของแผ่นเปลือกโลก ที่ทอดตัวอยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิก หรือที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ วิธีป้องกันหลังจากการเกิดภูเขาไฟระเบิด หนึ่ง สวมเสื้อคลุม กางเกงขายาว ถุงมือเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ และความร้อนจากการระเบิด สอง ใส่หน้ากากอนามัย แว่นตาทุกชนิดเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ เตรียมเสบียง ยารักษาโรค เครื่องใช้ที่จำเป็น รวมทั้งเครื่องมือสื่อสาร เช่น โทรศัพท์ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สาม ติดตามข่าวสารทางราชการอย่างเคร่งครัด และเมื่อทางการสั่งอพยพ ให้อพยพออกจากพื้นที่ทันที อาจไปรวมตัวกันที่สถานที่หลบภัยทันที สี่ ไม่ควรหลบอยู่ในอาคารสิ่งก่อสร้าง เพราะอาจถล่มมาจากแผ่นดินไหวหรือเถ้าภูเขาไฟ
千本桜夜に紛れ君の声も届かないよ。静乱の空遥か彼方その光線銃で撃ち抜いて。